สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กมาเก็บยอดผักหวานแล้วก็ตกแต่งทรงพุ่มไปด้วยนะคะ ต้นนี้เป็นกิ่งตอน จะเห็นได้ว่ายอดออกมาพร้อมๆกันนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ปี 67 นะคะ ยอดผักหวานป่า ออกมา เยอะมากพอสมควรนะคะต้นนี้อายุ1 ปีเท่านั้นเองนะคะ นี่เห็นไหม ยอดผักหวานป่ามาอยู่ปลายยอดนะ กำลังออกพรั่งพรูอยู่ปลายยอดของต้นผักหวานป่าเลยแม่ใหญ่ก็จะเด็ด อันนี้ใช้วิธีการเด็ดนะคะ ไม่ใช่วิธีการลินะคะ ก็จะเลือกเด็ดเอายอดที่ใหญ่ๆ ก็เหลือโคนไว้นี่ยอดงามก็จะเด็ดเอา ทำไมต้องเด็ดเด็ดเพื่อให้ ส่วนข้างล่างอ่ะรอเวลาเลี้ยง ใบเลี้ยงยอดอ่อนที่เราเด็ดเหลือไว้น่ะ ให้เขาเจริญเติบโตต่อมาเขาก็จะแตกกิ่งจาก1กิ่ง1ยอดก็จะกลายเป็น2ยอด3ยอด นะก็จะเด็ดเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้ดูความเป็นชั้นนะคะ เดี๋ยวจะขอเด็ดก่อนเนี่ยเด็ดยอดงามๆออก ไม่ได้ลินะคะจะลิเฉพาะกิ่งที่ยอดที่เล็กๆที่ไม่สวยจะลิออกนะเพราะว่าเอาไว้ก็เปลืองอาหารนะพูดง่ายๆจะเลือกเหลือไว้เด็ดเอาแต่ยอดงามๆยอดเล็กๆก็จะลิออกลิออกก็คือ เอาออกให้ถึงโคนตรงที่เขางอกมานั่นแหละเห็นไหมกิ่งนี้ตั้งหลายยอดก็จะเด็ด แล้วเขารอเวลาสักพักหนึ่งนะคะสัก2 สัปดาห์ประมาณ10 วัน ก็จะเกิดยอดใหม่นะคะ ยอดใหม่ก็จะออกถ้าเขาเกิดยอดใหม่ขึ้นมายอดเดียว ก็เก็บออกไปหมดเลยนะคะ2ยอดก็เก็บเห็นไหมยอดนี้แตกตะตุ่ม นี่ เกิดมา4-5ยอดนะ6ยอดเยอะเลยคือเกิดจากการเด็ดซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็รอเวลาให้ ยอดใหม่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วค่อยเด็ดเลือกเอายอดใหญ่ๆเห็นไหมโคนข้างล่างอ่ะให้เหลือไว้ นี่แบบนี้เอาไปเลยนะคะเขาเกิดมายอดเดียวเราเคยเด็ดครั้งก่อน เราก็รอเวลาให้เขาสร้างตายอดก่อนนะคะ สร้างตายอดตรงปลายเห็นไหมอันนี้ก็เด็ดเอา นี่ เด็ดเอาก่อนนะคะ ถ้าเด็ดเอาแบบนี้แล้ว มันจะคล้ายๆกับว่าเราเนี่ยไปเร่งการเจริญเติบโตของผักหวานป่าก็คือกระตุ้นให้ผักหวานป่าออกยอดเร็วแล้วก็แตกทรงพุ่มเร็ว ถ้าเราปล่อยไว้ให้กิ่งยาวไปเรื่อยๆปล่อยไว้ว่าไม่ต้องกินนะ3 ปีถึงกินแบบนี้นั่นแสดงว่ายอดผักหวานเราหลงทางแล้วนะคะเราหลงทางแล้วเราจะต้องเดินทางให้ถูกนะคนที่ปลูกผักหวานนะคะ แม่ใหญ่ก็ เริ่มเข้าใจแล้วต้องเด็ดไปเรื่อยๆก่อน นี่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลแห่งการเด็ดถ้าเด็ดแบบนี้จะได้ยอดผักหวานตลอดปีเลยนะคะ แล้วก็จะได้กิ่งทรงพุ่มเยอะเห็นไหมต้นนี้ทรงพุ่มนะคะปลูกเอาไว้เป็นกิ่งตอนปลูกเอียง แล้วก็ เห็นไหมมันเป็นชั้นๆๆมาเลยนี่นี่ก็เด็ดเอาเลยนะคะเขาขึ้นมา 2-3 ยอดส่วนยอดเล็กๆนะก็รีเอาเลยนี่ยอดเล็กๆนี่ไม่ต้องเอาไว้เห็นไหมได้3 ยอด ก็จะรีเห็นไหมจะดูข้างๆเป็นกิ่งตอนนะ เป็นกิ่งตอนกิ่งขาวๆนั่นคือกิ่งกระโดงกิ่งนี่ที่เอ็นเอ็นเอ็นเอียงนี้กิ่งนี้ก็คือ กิ่งของกิ่งตอนนี่กิ่งตอนกิ่งนี้ นี่กิ่งกระโดงนะคะ อันนี้ยอดแรกที่แตกตาออกมาตอนปลูกนะใหม่ๆนะคะเกิดจากกิ่งที่เขาตัดออกหนีบออกจากกิ่งตอนครั้งแรกๆนี่เป็นกิ่งใหม่นะคะขึ้นมาเขาก็โค้ง นี่ก็จะเกิดมาเลยเห็นไหม ก็จะได้2 ยอดแม่ใหญ่แอ๊กก็เด็ดนะแต่อันนี้น่ะรีบด่วนเห็นไหมตรงข้อนี้มียอดเดียวก็ไปเด็ดเขาก่อนเขาจึงไม่ต้องเอาออก ไม่ต้องเหลือไว้แบบนี้เขาก็จะได้กิ่งยาวแบบขึ้นมาเรื่อยๆ แต่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรเลี้ยงให้เขากิ่งขาวๆเดี๋ยวเดือนตุลาคมแล้วเราค่อยมาตัด ช่วงที่เป็นกิ่งขาวเนี่ยตรงนี้เนี่ยตัดออกเลยนะไม่ต้องเสียดาย แล้วก็จะได้ยอดใหญ่ เยอะๆเป็นทรงพุ่มแล้วก็จะออกมาทุกตาแบบนี้ก็ สร้างทรงพุ่มไปเรื่อยๆนะจะโตเลยเห็นไหมปีเดียว แต่ข้อเสียก็คือเขาไม่มีรากแก้ว ไม่มีรากแก้วโอกาสที่จะหัก ไวโค่นไว นะเยอะมากเลยเพราะว่า รากเขายังไม่ได้แข็งแรงนี่แม่ใหญ่แอ๊กจะได้หาไม้มาดามอยู่นะเพราะว่าถ้าฝนตกมาเนี่ย ใบโดนน้ำแล้วมันจะเอ็นเอียงเวลาลมลู่มานี่เดี๋ยวนี้เด็ดเลยนะคะ แบบนี้เด็ดเลยนี่วันนี้ก็เก็บได้เท่านี้แหละนะคะวันนี้ เพราะว่ามันสายแล้ว ก็ได้พอแกงแล้วนะคะ ก็จะเอาไปแกงกินในบ้าน สำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณมากนะคะผู้ชมทุกท่านที่ชมจบนะคะไปลาสวัสดี